ภาพรวมในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้นะครับ ราคาทองคำแทบจะไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรกันมากมายนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เดี๋ยวเราจะกลับมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง รายการต่อไปนี้นะครับ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้นจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย วี ที Market Trading can be easy เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro นะครับ เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับ ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนจะได้รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการเคลื่อนไหวของตลาดในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับนักลงทุนเราได้นำมาอัปเดตเพื่อที่ว่านักลงทุนจะได้เตรียมพร้อมรับมือกับการเทรดในวันถัดไปได้ครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดลบไป ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปิดลดลงในวันศุกร์ครับซึ่งเป็นวันซื้อขายสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาและก็เป็นปีที่ตลาดร่วงลงรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนรวมไปถึงความวิตกที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับจำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศจีนครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดัชนีดาวโจนส์เนี่ยลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับและในรอบปีนะครับก็ต้องบอกเลยว่าดัชนีดาวโจนส์เนี่ยร่วงแรงถึง แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ มากที่สุดครับ สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีทั้งสามตัวนะครับปิดตลาดร่วงลงเมื่อเทียบแบบเป็นรายปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยถูกกดดันจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอัตราที่รวดเร็วที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ ทางด้านของคุณแซม สโตวอลนะครับหัวหน้านักวิเคราะห์ด้านการลงทุนของ ซี เอฟ อาร์ เอ Research กล่าวว่าตลาดได้ถูกกดดันจากปัจจัยลบต่างๆนะครับเช่นภาวะชะงักงันด้านห่วงโซ่อุปทานที่ดำเนินมาอย่างยาวนานต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การพุ่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อและก็การคุมเข้มนโยบายการเงินของเฟดเพื่อสกัดเงินเฟ้อครับนอกจากนี้นะครับเขายังได้ระบุถึงปัจจัยลบต่างๆซึ่งได้แก่ดัชนีนำเศรษฐกิจที่บ่งชี้ถึงภาวะเศรษฐกิจถดถอยความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งรวมไปถึงสงครามยูเครนตลอดจนจำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจีนที่ยังคงพุ่งสูงขึ้นนะครับ ความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวัน ทั้งนี้หุ้นเติบโตหรือว่า Growth Stock เนี่ยก็ได้มีการเผชิญกับแรงกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่เพิ่มขึ้นเกือบตลอดทั้งปี หกสิบห้า และก็ปรับตัวย่ำแย่กว่าหุ้นมูลค่าหรือว่า Value Stocks ที่ปรับตัวตามภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งนับเป็นแนวโน้มที่พลิกผันจากที่เคยดำเนินมาเป็นส่วนใหญ่ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา หุ้น Apple Alphabet Microsoft Nvidia Amazon และก็ Tesla นะครับเป็นหุ้นที่ร่วงลงอย่างหนักราว ยี่สิบแปดถึงหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาครับทางด้านของหุ้นเติบโตในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ร่วงลงราว สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ขณะที่หุ้นคุณค่าลดลง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยนักลงทุนพากันเข้าซื้อหุ้นที่ให้ผลตอบแทนเป็นเงินปันผลที่สูงแล้วก็ผลประกอบการที่มั่นคงกว่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับ กลุ่มหุ้นพลังงาน ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวเลยที่ปรับตัวขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ เนื่องจากราคาพลังงานที่มีการปรับตัวสูงขึ้นครับ นี่คือภาพรวมตลอดทั้งปีของดัชนีในตลาด Wall Street นะครับทุกท่าน ต่อมาเราไปดูกันที่นะครับข่าวของราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่าครับนักลงทุนครับว่าเป็นอะไรอย่างไรนะครับสำหรับสัญญาน้ำมันดิบของเรา สัญญาน้ำมันดิบ West Texas ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดพุ่งขึ้นนะในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับมาแห่ต้อนรับกับปีใหม่เลยทีเดียว ซึ่งเป็นวันซื้อขายวันสุดท้ายของปี แล้วก็โดยภาพรวมทั้งปีเนี่ยก็ยังถือว่าปิดในแดนบวกนะครับสำหรับราคาน้ำมัน โดยได้รับแรงหนุนจากความวิตกด้านอุปทานน้ำมันที่เกิดขึ้น จากการทำสงครามระหว่างรัสเซียและก็ยูเครน ซึ่งได้ช่วยบดบังปัจจัยลบจากแนวโน้มอุปสงค์น้ำมันทั่วโลกที่ไม่แน่นอนนะครับรวมถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับนอกจากนี้ตลาดน้ำมันเนี่ยยังได้รับแรงหนุนจาก Baker Hughes นะครับซึ่งเป็นผู้ให้บริการขุดเจาะน้ำมันของสหรัฐเปิดเผยในวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าจำนวนแท่นขุดเจาะน้ำมันในสหรัฐ ซึ่งบ่งชี้ถึงผลิตภัณฑ์น้ำมันในอนาคตนั้นลดลงหนึ่งแท่นสู่ระดับ หกร้อยยี่สิบเอ็ด แท่นในสัปดาห์นี้สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในปีหน้านั้นนะครับคาดว่าบรรดานักลงทุนเดียจะระมัดระวังในการซื้อขายท่ามกลางความวิตกเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ความเป็นไปได้ที่จะเกิดกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับดีเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาพลังงานนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาทองคำกันบ้างดีกว่าครับพี่ๆ ทองคำนิวยอร์กปิดบวก ยี่สิบ เซนต์รับดอลลาร์อ่อนค่า แต่แทบทั้งปีเนี่ยแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยครับนักลงทุน สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ปรับตัวเข้าสู่แดนบวก โดยอยู่ใกล้เคียงกับระดับสูงสุดในรอบ หก เดือน และก็ปิดตลาดนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบบแทบไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลย ขณะที่การอ่อนค่าของดอลลาร์นั้นนะครับเป็นปัจจัยหนุนตลาดทองคำท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เป็นได้เหมือนกันครับ นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับนักลงทุนครับที่ มีการรายงานกันออกมานะครับโดยสำนักข่าว InfoQuest ครับขอบพระคุณครับ